สวัสดีครับผม วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ เอาพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมาให้ชมกันนะครับ เป็นพระรูปหล่อ ตัดช่อนะครับ หล่อตัดช่อเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ออกวัดบางคลาน พระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานองค์นี้ รูปเป็นรูปหล่อตัดช่อ มีคราบเบ้าอยู่นะครับ แต่ สภาพ โดนล้างมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เป็นพระที่โดนล้างและสัมผัส มีคนสัมผัสเยอะ ยังแต่ยังมีคราบเบ้าอยู่ครับ พระถูกพิมพ์ชัดเจนครับ พระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยม เป็นพระที่ถูกล้างมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ พระโดนล้างแล้วก็ อายุการเวลาก็เริ่มผิวกลับ มากลับ เก่าเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ยังมีคราบเบ้าอยู่นะครับ มีคราบเบ้า ที่ล้างไม่ออกนี่ครับ มีซอกนี่นี่ครับ มีคราบเบ้า นี่ครับ เป็นพิมพ์นิยม วัดบางคลาน หล่อตัดช่อนี่ครับ ช่อ ที่ตัดแล้วก็มีงานแต่งตะไบนะครับ นะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยม ชัดเจนครับ ชัดเจนหมดแล้วครับผม พิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์นี้ นะครับ ชัดเจนครับ พิมพ์สวยงาม สภาพนี้ก็ ยังอยู่ใน ราคาหลักล้านอยู่นะครับ เพราะสมบูรณ์แบบชัดเจนหมดเลย หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับ ดูใบหูครับชัดเจนหมดเลยครับ ตะแคงส่องตรง คางลึกนะครับ แล้วมี ความสวยงามลึก คมชัด นะครับ ขอบข้างเห็นไหมครับ เป็นงานหล่อตัดช่อนะครับ จะไม่มีตะเข็บนะครับเนี่ยครับ หล่อประกบ หล่อตัดช่อเทหล่อนะครับเนี่ยครับตัดช่อจะไม่มีค่าตะเข็บข้างนะครับ
มันมันใช่ไปแล้ว
นี่ครับ
เสียใจเขาพูดไม่ได้
สวยงามครับนี่ครับ มันเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับเนี่ย